วันนี้นั่งเล่นอยู่ หันไปเจอพ่อหนานกำลังปั้นเทียน ไม่รอช้าเราก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไว้ รูปนี้คือแผ่นยันที่จะเขียนชื่อและดวงของเราไว้ ที่เห็นในมือพ่อนั้น นั้นคือแผ่นเทียน ก่อนทำพ่อก็จะเอาแผ่นเทียนไปตากแดดก่อนเพื่อให้แผ่นเทียนนิ่มจะได้ปั้นเป็นเทียนได้ง่ายๆขึ้น จากนั้นพ่อก็จะเอาแผ่นยันพร้อมกับไส้เทียนที่เราได้เตรียมไว้นำมาใส่รวมกันนำมาขึ้นรูปให้เป็นแท่งเทียน พ่อหนานก็จะปั้นเทียนไปเรื่อยๆจนเป็นแท่ง อ้อลืมเล่าไป หนานเป็นคำเรียกของผู้ที่ผ่านการบวชมาแล้วทางภาคเหนือ พอเริ่มได้ที่พ่อก็จะคลึง คลึงกับแผ่นไม้เพื่อให้เรียบและสวยงามจากนั้นก็จะดึงแท่งไม้ที่เป็นแกนกลางออก ตรวจเช็คความเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เทียนไปจุดเสริมดวง เพิ่มความสิริมงคลกันนะคะ